ศูนย์ ในช่วงที่ปลายตุลาจนถึงสิ้นพิการเนี่ยเรามีผู้
มีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสได้นำข้าว มามอบให้กับ ผู้ประสบอุทกภัยนะครับผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจะเรียนว่า ในเรื่องของการสำรองข้าวเนี่ยเป็น ความร่วมมือนะครับภาวะวิกฤตต่างๆนะครับ สิ่งที่ เราได้ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ บวกสามก็คือ จีนญี่ปุ่นและก็เกาหลีนะครับ ซึ่งเป็นข้อตกลงร่วมกันที่จะมีองค์กรสำรองข้าวกระทรวงเกษตร ป่าไม้และประมงของประเทศญี่ปุ่นนะครับที่ได้นำข้าวมามอบให้วันนี้ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์ที่ได้รับผลกระทบก็จะเป็น เราก็มาช่วยเหลือทั้งหมดก็สิบสองจังหวัดที่ได้รับประสบอุทกภัยก็จะเป็นข้าวสาร อย่างที่ท่านเองรวมประมาณ หนึ่งหมื่น แพ็คนะที่มา
หนึ่งหมื่นแพ็ค
ครับ ก็
หนึ่งหมื่นแพ็คนี่สิบสองจังหวัดหรือเฉพาะสระบุรี
ก็ปลาวลาว นะในสิบสองก็ได้ลงไปช่วยเหลือในในหลายพื้นที่ของ ที่ประสบอุทกภัยนะฮะ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเองก็ประสบอุทกภัยเหมือนกันน้ำก็เกือบครึ่งก็ฝากเรียนท่านรองผู้ว่านะฮะ
เอ๊ะสระบุรีไม่หนักจริงๆนะ บรรดาส่วนราชการที่มานั่งกับทุกท่านในที่นี้เนี่ยท่านรองผู้ราชการฝ่ายทหารต่างๆที่นั่งเหล่านี้เนี่ยหรือในในหน่วยกระทรวงของท่านเนี่ยนะทุกหน่วย แตก อันนั้นที่แตกที่ลพบุรีแล้วก็เลย ที่สระบุรีเราหนักเลยนะครับ ของเรานี่ปรากฏการณ์หนึ่งที่ไม่เคยเกิดก็เกิดขึ้นก็คือว่าสามวันเนี่ยพอครบสามวันเนี่ยน้ำข้าวสารต้องไปส่งต่อแล้ว สำนักงานเลขานะโดยเฉพาะท่านรองและก็ทีมงานที่มา ได้แสดงเจตนานะจิตอันเป็นกุศลมีน้ำใจเอื้ออาทร
ประจำ แอปเตอร์นะครับแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญ จากศูนย์สารสนเทศประจำแอปเตอร์ก็คือผู้เชี่ยวชาญนงนุชนะครับ แล้วก็
นี้ไม่ปิดน่ะ
ไม่ดับอะคะ
ไม่ดับใช่ไหม อืมใช่เหรอมันก็อยู่อย่างนี้
ใช่ค่ะมันยังไม่ดับ
เหรอ
Action.
ครับขณะนี้ก็ ก็คงจะ เป็นที่ตระหนักของของประชาชนทั่วไปนะว่าจากการที่มี สถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นและอาจจะกระทบในเรื่องของ พืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะข้าวซึ่งเป็นอาหารหลักของคนไทย และก็เป็นสินค้าที่จะต้อง ได้ชื่อว่าเป็นสินค้าที่ส่งออก มาก นะครับ ก็จะจะขอเรียนว่า ในเรื่องของข้าวนะครับ คิดว่าพี่น้องประชาชน ขอให้คลายความกังวลนะครับคิดว่าคงจะมีข้าวเพียงพอสำหรับการบริโภคภายในประเทศ
ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เดิมทีเราก็คาดการไว้เหมือนกันว่าจะผลิตข้าวปีนี้ ได้ประมาณสักยี่สิบห้าล้านตันนะครับข้าวเปลือกนะครับแต่ว่าจากประสบอุทกภัยครั้งนี้ก็ คาดว่าอาจจะเสียหายไป ประมาณสักห้าล้านตันข้าวเปลือกก็อาจจะเหลือสักยี่สิบ ล้านตันนะฮะโดยประมาณ อย่างไรก็ตามในช่วง จากวิกฤตครั้งนี้ที่มีน้ำตกมากนะครับเขื่อนต่างๆก็เก็บกักน้ำไว้ได้เยอะ
ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็นเราจะไปเพิ่มในเรื่องของการปลูกข้าวในรอบที่สองนะครับคือข้าวนาปังเนี่ย
อืม
จากเดิมเราเคยได้ปลูกได้โดย ประมาณสักแปดล้านตันนะปีนี้อาจจะเร่งเพิ่มขึ้นให้ได้สักสิบ ประมาณสิบล้านตันเศษๆนะครับ
ค่ะ
ก็รวมแล้วก็คงจะได้สัก สามสิบเจ็ดล้านตันนะครับ แต่ว่าเราก็ใช้ในประเทศประมาณสัก ยี่สิบล้านตันนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็มีการส่งออกส่วนหนึ่งประมาณ
ค่ะ
แปดจุดห้า ล้านตัน
ค่ะ
ก็คงจะ รวมแล้วเราคงจะใช้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่หก ล้านตันปีหนึ่งก็จะเหลืออยู่สักยี่สิบ ประมาณสักสิบล้านตันเศษๆ
ก็คือยังพอสำหรับคนไทย
แล้วยังยังเหลือ
ค่ะ
นะครับก็คงจะเป็นสต็อกไว้สำหรับปีต่อไปนะครับ
ค่ะ อยากให้ท่านฝากถึงเรื่องของกรณีการปลูกข้าวให้คำแนะนำเกษตรกรในเรื่องของการปลูกข้าวในปีที่จะถึงนี้ด้วยค่ะ
ครับก็กระทรวงเกษตรก็ ตระหนักนะครับในเรื่องนี้ก็มีการศึกษากันนะครับว่าจะปรับระบบการปลูกข้าวอย่างไรให้ให้สอดคล้องกับสภาพการเปลี่ยนแปลงของ สภาพดินฟ้าอากาศ
ค่ะ
นะครับ ก็ต้องศึกษาดูว่าตอนนี้เนี่ยปริมาณน้ำฝนมันมันเปลี่ยนแปลงไป
ฮะ
นะฤดูฝนมันมันเปลี่ยนไปนะครับอาจจะต้องมีการปรับระบบการปลูกพืชให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอาจจะเก็บเกี่ยวข้าวมากเร็วขึ้น
ค่ะ
เป็นอาจจะเป็น เมื่อก่อนเราส่วนใหญ่จะเก็บเกี่ยว ช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาอาจจะต้องขยับล่นลงมาเป็นเดือนสิงหาอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ ขยับขึ้นมา ให้เร็วขึ้น
แล้วก็นอกจากนั้นก็ในเรื่องของพันธุ์ต่างๆที่ก็มีการศึกษาอยู่ว่าข้าวที่มันเคยเคยใช้เป็นพันธุ์ข้าวที่ปลูกหนีน้ำได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องช่วยกันดูนะครับ
ค่ะ